สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เอาอาหารมาแบ่งปันให้กระรอกน้อยกิน กระรอกน้อยมาเต็มเลยพี่น้องมื้อนี้ มานั่งแป๊บเดียวหนึ่ง มีทั้งสีเทาสีดำ แปลกมื้อนี้อยู่นำกันได้เนาะ ปกติเพิ่นจะแบ่งพรรคแบ่งพวกพี่น้อง แล่นวนหน้าวนหลังอยู่แต่นี่ก็ได้ เอ้า เงางามขนาดตัวนี้พี่น้อง เสียดายเพิ่นหันหน้าบ่ถืกข้างกับแดด กำลังแล่นลงมา เป็นวุ่นๆ เลยพี่น้องบัดนี้ แตกสวดๆ เอ้า การที่เฮาได้มาเล่นนำธรรมชาติพี่น้อง ก็มีความสุขทางใจไปอย่างหนึ่ง เอ้า แล่นขึ้นกกไม้เบิดมันน่ะ โอ้ เพิ่นย้านหมา เขาจะจูงหมามาพี่น้อง สะโพกเพิ่นเป็นห้นๆ อยู่ หมาตัวบักใหญ่ แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ปล่อยโซ่หรอกพี่น้อง เขาเจ้าล่ามโซ่ล่ามเชือกอยู่ อันนี้ <coughs> นั่งกินดีๆ ดู ให้เขาถ่ายภาพงามๆ ดูนี่ โอ้ เงางามขนาด หางหวีกพี่น้อง อันนี้ หางแฉกขาดไปไสบุนี่ สงสัยเพิ่นกัดกัน บ่นิ่งพี่น้อง กระรอกน้อยยังอยากห้นๆ อยู่มื้อนี้ เข้ามาเอาหน่อย อย่าไล่กัดกันเด้ อันนี้ ตัวสีเทานี่หางงามขนาดพี่น้อง สมดุลกันไปเลย <laughs> ถ่วงก็บ่ได้ สังเกตเบิ่งสีเทานี่จะค่อนข้างแต่งโตงามพี่น้อง สีเทานี่จะงามกว่าสีดำ หรือว่าเป็นนำ เฮาเดียวเบิ่งสีดำมันอาจจะทึบเกินไปบ่ หรือว่าแนวใด สีเทาเพิ่นจะมีลวดลาย มีเสน่ห์อยู่ในโตเพิ่นนะพี่น้อง ค่อนข้างงามเลย ขนกำลังแซม ออกแซมสีขาวสีเทานะพี่น้อง ได้มานั่งเล่นกับพวกเขาก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งพี่น้อง เอ้า ตัวนั้นเป็นหยังคือลอยมาแนวนั้นบัดนี้ กินอิ่มเลยเพชรไปด้วย อันนี้ สิอ่อนความอ้วนความใหญ่เขานะพี่น้อง แต่ละโตเฮ็ดตุปุติปิอยู่ ม่วนนี่บ่นิ่งเลยนี่ แล่นปุดออกปุดเข้าอยู่ บ่รู้เพิ่นแล่นอิหยังกะดอกกะเดือ นั่งกินดีๆ ดู บ่นั่ง บ่นิ่ง เป็นสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่ผู้คนมักออกมาย่างเล่นหลายพี่น้อง ช่วงนี้บรรยากาศยังร่มรื่น เขียวขจี เย็นสบายอยู่พี่น้อง แต่ว่าหลังจากนี้คงจะบ่นานพี่น้อง เพราะว่าลมหนาวก็เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับ ต่อไปก็ใบไม้จะร่วงหล่น ความเขียวขจีในสวนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นยามหนาว ใบไม้ก็จะเริ่มร่วง เริ่มหล่นไปครับ อันนี้นี่ ซึ่งช่วงนี้บรรยากาศเปลี่ยนแปลงเรื่อยพี่น้อง จะว่าจะเข้าหน้าหนาวก็บ่หนาวเต็มที่ จะว่าร้อนก็บ่ร้อนเต็มที่นะพี่น้อง เป็นบางมื้อ มื้อใดมีแสงแดดก็เกิดความอบอุ่นขึ้นหน่อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดมื้อใดแดดบ่ออกค่อนข้างหนาวครับ เป็นบรรยากาศค่อนข้างหนาวเย็นเลยแหละของประเทศแคนาดา กะเพิ่งจะเริ่มพี่น้อง ยังบ่ทันได้ว่าเข้าหน้าหนาวเต็มที่ ต่อไปกระรอกน้อยกะจะอยู่ลำบากหน่อยหนึ่งพี่น้อง ยามหนาว คือแล่นไปกินไกลแต่บัดนี้ <coughs> อันนี้ แต่ละมื้อในช่วงวันหยุดผมก็ใช้เวลาเอาอาหารออกมาแบ่งปันให้พวกเพิ่นกินนะพี่น้อง ต่างเฮามาหาความสุขนำกระรอกน้อย เพราะว่าได้มาเล่นกับพวกเขาแต่ละเทื่อก็ เฮาก็ได้ความสุข เป็นความสุขทางใจ ที่ธรรมชาติมอบให้เฮาพี่น้อง เสียแต่ว่ากระรอกน้อยบ่นิ่งครับมื้อนี้ กระรอกน้อยอยากวนโพด จับภาพค่อนข้างลำบาก ฮะ เอามาเลย เสร็จแล้ว แล่นเป็นวนๆ อยู่พี่น้อง มองบรรยากาศไปรอบๆ กระรอกน้อยลงหลายพี่น้อง <coughs> เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่นิ่ง เพิ่นบ่อยู่เป็นกลุ่มให้เฮานะ อันนี้ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ค่อนข้างดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ ลมเย็นปล่อยๆ อากาศบริสุทธิ์ ย่างเลาะย่างเล่นนำสถานที่แนวนี้เฮาก็ได้ความสุข ต่างได้สูดอากาศบริสุทธิ์ไปนำเนาะพี่น้อง อันนี้ ต่างได้แบ่งปัน <coughs> อาหารให้กระรอกน้อยกิน อัน พวกเจ้าก็บ่นิ่ง ก็นั่งอยู่ดีนะ แล่นไปวนๆ อยู่ ไปเสร็จแล้วตัวหนึ่งแล่นขึ้นไปเทิงกิน ใส่ไปนั่งอยู่ง่าไม้ <coughs> อะ อย่าไล่กัดกันเด้ กระรอกน้อยกำลังงาม กำลังอ้วนนะพี่น้อง ขนกำลังฟู แล่นไป <laughs> สงสัยเพิ่นนั่งลี้อยู่เหง้าไม้เมื่อกี้ บ่เห็นเพิ่น กระรอกน้อยใช้ชีวิตมีความสุขขนาดพี่น้อง อยู่ในสวนสาธารณะหม่องนี้ บ่มีคนรบกวนนะพี่น้อง มันจะแตกต่างจากทางบ้านเฮา <coughs> เขาก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุข หม่องใดที่มีความสุข เขาก็อยากมาอยู่เนาะพี่น้อง บ่แตกต่างจากมนุษย์เฮาหรอกครับ ทุกชีวิตมีความหมาย ถ้าเกิดบ่ถูกเบียดเบียน บ่ถูกรบกวน เขาก็ใช้ชีวิตเป็นธรรมชาติ ปานกันกับสวนสัตว์นะพี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมา แต่ว่าเฮาได้มาอยู่นำสถานที่แบบนี้ มันก็จะได้ความรู้สึกที่แตกต่าง แตกต่างตรงที่ว่า เขาบ่ได้มีขอบเขตนะพี่น้อง เป็นความสุขที่ไร้ขอบเขต บ่ได้อยู่ในกรง บ่ได้อยู่ในขอบขังนะ เขาอยากอยู่ในสวนเขาก็อยู่ เขาอยากไปหากินนอกสวนเขาก็ไปพี่น้อง เป็นธรรมชาติที่ว่าน่าอิจฉาแฮง บ้านเมืองเขาเจ้าพัฒนา บ้านเมืองเขาเจ้าเฮ็ดได้ดีแฮงพี่น้อง ต้องชื่นชมในความ อุดมสมบูรณ์ของประเทศ โอ๊ย ต้นจุดมาแต่ไสนี่ บ่เห็นเจ้า อันนี้ มาเอาเลย นั่งกิน ข้อยเก็บภาพดีๆ ดู เพิ่นบ่เข้าประชิดโตเฮานะพี่น้อง เบิ่ง สังเกตเบิ่งต้นไม้หลายๆ ต้นพี่น้อง มองไปไกลๆ กระรอกน้อยจะแล่นอยู่ทั่วนะ น่าอิจฉาบ้านเมืองเพิ่นเนาะพี่น้อง เก็บเอาความสวยงามมาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ แชร์แล้วก็แบ่งปันความรู้สึกดีๆ ให้กันและกันพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมชม ขอให้พระเจ้าคุ้มครองครับผม บ๊ายบาย